ครับสวัสดีครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ ตรงนี้ก็หน้าบ้านของบ้านแม่ยมออนทัวร์เองนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาได้รับชม บรรยากาศบ้านๆนะครับ ข้างบนนี่ก็เป็น ที่ปลูกผักนะครับ ปลูกผักสวนครัว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูนะครับ ว่าปลูกจะใดนะครับก็มีผักหลายอย่าง ครับนี่ก็คือหน้าบ้านบริเวณ บ้านนอกครับ ก็มองไปทางไหนก็เป็นเตี้ยครับ ทิวทัศน์ทั่วๆไปโดยรอบบ้านนะครับ นี่คือบริเวณนะครับ เงียบสงบ ผู้คนไม่ค่อยพกผ่านไปไหนช่วงนี้มันโควิดนะครับ คนก็บ่ค่อยจะมี ก็เงียบๆครับ นะครับบนหลังคาบ้านนะครับ จะเป็นเพิง มุงสแลมเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวครับไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนนี่ก็มุงสแลมเข้าไว้ ตอนแรกก็ทำได้น้อยครับตอนนี้ทำใหญ่ขึ้น ตอนแรกปลูกผักไว้ก็บ่พอหลายครับ ตอนนี้ก็เลย ยังให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ปลูก บอนสีห้องแล้วก็เป็นผักหลายระยะหลายอย่างครับ เพราะว่า ปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับ ก็มี ก็มีผัก ผักสลัดนะครับ ตรงนี้ผักสลัด ก็มีอยู่ หลายสีนะครับ เนี่ยครับเลยลองชมไปก่อนเนาะ นี่ก็เป็นผักสลัด อันนี้เป็นผักขึ้นช่ายครับนี่ผักขึ้นช่าย อันนี้ก็เป็นผัก สลัดนะครับ เนี่ยครับปลูกเข้าไว้ มีหลายอย่าง ที่ปลูกเข้าไว้นี่เป็น ผักที่ปลูกเข้าไว้นี่บ่ได้ใส่ดินนะครับ ปลูกเข้าไว้แบบใช้แบบไฮโดรโปนิก คือตรงนี้ครับเป็นน้ำครับ ใช้ ปุ๋ยผสมน้ำแล้วก็ ปลูกเข้าไว้ลอยน้ำครับ เวลาน้ำแห้งก็ใส่น้ำไว้เลยเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำไว้เลยเลย โอ้ยอันนี้จะออกมาข้างนอกน้ำบดความ นี่นะครับ บริเวณอันนี้สีแดง ตรงนี้ก็เอาไปกินของแล้ว ก๊อกนี้เอาถอดออกไป ใส่บริเวณตรงนี้แล้วก็เอาใส่ลงไป เนี่ยครับ นี่ก็จะดูนี่คือว่า อันนี้กำลังเพาะครับ เพาะต้นน้อยๆไป เพราะว่าใหญ่มาน้อยหนึ่งก็ อันนี้ครับ เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เอามาใส่ลอยน้ำไปแบบนี้ครับเนี่ยใส่ตรงนี้ครับ ใส่ตรงหูนี่แล้วก็เอามาใส่ลอยน้ำเข้าไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับก็มี นี่ครับบริเวณโดยทั่วไปครับ ตรงนี้กำลังงามเลยอันนี้สีจะห่อ ห่อใบสวยๆเลยครับเนี่ยตรงนี้ใบห่อใบสีอย่างงาม เออเนี่ยครับ บริเวณรากครับดึงขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับสวยงามครับ นี่ใบสีแดงๆ ก็มีหลายอย่าง ครับ หลายอย่างหลายชนิด อันนี้ก็เป็นบอนครับอันนี้บอนสี ปลูกไว้ดูเล่นนะครับ แล้วนี่ก็จะพ่นหมอกอันนี้เครื่องพ่นหมอกครับตรงเนี้ย ผงหมอกควันบ่ให้ ใบมันแห้ง ช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนก็เอา หมอกเข้าช่วยห้อง ครับ ตัวนี้ก็มีเก้าอี้เอาไว้นั่ง เวลามันดู เป็นนั่งดูก็ได้ครับความเพลิดเพลิน <laughs> เนี่ยครับมีหลายอย่าง มี ไม้ประดับ ปลูกไว้นะครับแจกจ่ายเพื่อนบ้านห้อง มีหลายชนิดหลายอย่างครับ คือบนหลังคานะครับปลูกเข้าไว้ เนี่ยครับเป็นแถวเป็นแนว นะครับ เชิญเพื่อนๆมารับชมด้วยกันนะครับ ก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปไหนพอดีว่าโควิดก็เลย บ่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนเลย ถ่ายบนบ้านเนี่ยครับ เพื่อนๆได้เข้ารับชมแล้วก็อย่า ช่วยกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็ อย่ามาถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับครับสวัสดีครับ